มาค่ะ สวัสดีค่ะ มากินต้มมาม่าใส่เห็ดผึ้งพี่น้องนะคะ ต้มมาม่าใส่เห็ดผึ้งนะคะ เห็ด เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดผึ้งอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะนะคะ มาใส่เครื่องมาม่าลงไปนะคะ แซ่บๆเหนียวๆนะคะ พี่น้องนะคะ แซ่บๆเหนียวๆนะคะ มาพี่น้องมา มา ใส่เครื่องมาม่าลงไปนะคะ แซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง สดหอนๆฝนตกๆนะคะมื้อนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้านะคะ สดร้อนๆสดร้อนๆเลยนะคะ ต้มมาม่าใส่ ใส่เห็ดเผิ่งพี่น้อง โอ้เหนียวน้ำเหนียวดีๆนะคะ เคยกินไหมคะ เคยกินไหมคะ แกงใส่หยังกระแสบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮาดัดแปลงเอานะคะ นี่นะคะ เนี่ยเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดพี่น้องเห็ดนะคะ เห็ดเพิง เห็ดเพิง อือหือ ใส่พริกลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอย่าอย่ากินเผ็ดนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูแซ่บๆอร่อยๆกับยายละเอียดค่ะ นี่พี่น้อง เห็ดเพิง เห็ดเพิงนะคะ แซ่บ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 มาพี่น้องมา มาซิมเบิงซิมเบิง อืม กรุบกรับกรุบกรับดีพี่น้องแซ่บๆนะคะ มากินกับยายละเอียดค่ะ